วันนี้ผมขอเยี่ยมชมหมู่บ้านกับรถคู่ใจคันนี้ครับ เอ้ย โอ้โห หมู่บ้านเราไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย มีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติด้วยเหรอเนี่ย เลือกกันเลยดีกว่า เมนูก็มีให้เลือกกันเพียบเลยนะเนี่ย สักหนึ่งขวด นี่ พร้อมเพย์สแกนจ่ายได้ นี่ โอ้โห ชื่นใจ ภูมิใจนำเสนอกันเลยนะครับ ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ Sun Vending มีวางบริการนะครับ มากถึง 17,000 ตู้ทั่วประเทศกันเลยนะครับ แถมยังชำระเงินก็ง่าย จ่ายได้ทั้งเงินสดและ e-payment เพราะมีหน้าจอระบบสัมผัสกดซื้อน้ำตอนไหนก็ได้ เรียกได้ว่าซื้อง่าย จ่ายสะดวกบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และหมู่บ้านของผมนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ เครื่องดื่มหลากหลายตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยกันเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจอยากได้ตู้ Sun Vending แสนสะดวกสบายแบบนี้ไว้บริการนะครับผม ทางบริษัทมีติดตั้งฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจติดต่อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ นี่ Sun Vending เย้